สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาชมแตงโมนะคะ แตงโมที่เจ๊ตุ่มปลูกไว้นะคะกำลังงามเลยค่ะพี่น้องกำลังงามกำลังจะติดลูกนะคะไอ้ที่ติดลูกแล้วก็มีนะคะเนี่ยกำลังติดลูกค่ะ งามมากเลยนะคะ ปลูกเอาไว้ที่โคนต้นทุเรียนนะคะ ปลูกไว้ที่โคนต้นทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ แตงโม แตงโมแตงโมแตงโมเรากินผ่ากินเสร็จแล้วเราเมล็ดเราก็เอามาหว่านนะคะ มาหยอด นี่ค่ะ กำลังติดลูกเลย เดี๋ยวจะพาไปดูลูกโตๆนะคะ ติดอันนี้ยังไม่ลูกไม่โตเดี๋ยวไปดู กอนี้ นี่ค่ะ เราปลูกไว้กำลังติดลูก นี่ลูกก็โตแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกโตแล้ว ลูกโตแล้ว สองลูกนะคะนี่อีกลูกหนึ่งนี่ลูกหนึ่งโอ้ยใบงามงามนะพี่น้อง เห็นไหมเห็นกันไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ยลูกนี้ลูกโตมากเลยพี่น้อง งามมากเลยนะคะ ใบนี่อู้ยใบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนี่ลูกหนึ่งค่ะ คาดว่าจะได้กินผลผลิตอยู่เนาะ ก็ปลูกทิ้งเอาไว้ เราปลูกทิ้งเอาไว้นะคะปลูกที่โคนต้นทุเรียนหนุนทุเรียนเราซื้อมาปลูก กำลังติดยอดรัดยอด กำลังแตก นี่ค่ะ นี่อร่อยอร่อยเอ้ยอร่อยอร่อยว่ะแตงโมกำลังงามพี่น้อง นี่ค่ะงามไหมคะ สดชื่นสวยงามมากเลยนะคะ ดูแตงโมเจ๊ตุ่มพารวยงาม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  งามนะคะพี่น้องสวยงามมาก ติดลูกได้ผลผลิตแล้วนะคะของเราได้ผลผลิตแล้ว สวยนะคะลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูอีกกอหนึ่งลูกหนึ่งด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็ลูกโต แต่มันเหี่ยวนะคะพี่น้องไม่รู้มันเป็นอะไรแมงอะไรเจาะยอดก็ไม่รู้นี่ยอดหงิกยอดงอหมดเลย ทุเรียนเรากำลังงาม นี่ค่ะ โอ้ยดอกกำลังติดดอกพี่น้อง แต่ไม่รู้อะไรเจาะไปเจาะต้นมันนะ นี่ติดลูกค่ะ นี่ลูกโตโต ลูกโตโตลูกโตโตเหมือนแตงโม นี่ค่ะลูกโต แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกยาวนะคะเนี่ยลูกยาวๆ แต่มีอะไรมาเจาะรากมันก็ไม่รู้มันเหี่ยวตายก็มีนะคะ เดี๋ยวพาดูแตงโมแตงโมลูกนี้โตหน่อยหนึ่ง ดูลูกนี้ดูลูกนี้ ลูกนี้ก็โตนะคะ ปลูกแตงโมก็ได้กินแตงโมเนาะ ปลูกฝรั่งก็ได้กินฝรั่ง อันนี้ปลูกแตงโมค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ